เพื่อนของผมคนหนึ่งที่ไม่ใช่มุสลิม ได้ถามผม ทุกศาสนานั้นเป็นสิ่งงมงายและเป็นเท็จ ความจริงนั้นอยู่กับวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ศาสนานั้นได้กล่าวว่าพระเจ้านั้นทรงมีอำนาจอย่างเป็นที่สุดมีความเมตตาอย่างเป็นที่สุดและทรงประเสริฐยิ่งถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแล้วทำไมเด็กเป็นล้านๆคนบนโลกนี้ จึงต้องหิวโหยหนาวเหน็บ และอื่นๆเหมือนกับที่นักเขียนชาวรัสเซียคนหนึ่ง ดอสโตเยฟสกี้ได้ทำเอาไว้ในนวนิยายที่มีชื่อเสียงของเขาที่มีชื่อว่าพี่น้องคารามาซอฟทำไมพระเจ้า ที่ถูกกล่าวกันว่าเป็นผู้ทรงเมตตาจึงไม่มีความเมตตาต่อพวกเขา และให้อาหารแก่พวกเขาและเครื่องนุ่งห่มและที่พักอาศัยและสิ่งอื่นๆทำไมจึงมีความยากจนเป็นอย่างมาก ผู้คนที่ไร้งานทำภาวะทุพโภชนาการ ความเจ็บป่วยและสิ่งอื่นๆในโลกนี้ถ้าพระเจ้านั้นมีพลังอำนาจและมีความเมตตาแล้วทำไมพระองค์จึงไม่ทำลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปและให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกับทุกคน คำถามที่คุณผู้ชายท่านนี้ได้ถามมาก็คือว่าเพื่อนของเขาคนหนึ่งที่ไม่ใช่มุสลิมได้กล่าวว่าทุกศาสนานั้นงมงายและมดเท็จส่วนวิทยาศาสตร์นั้นถือเป็นที่สุดและพัฒนาอยู่โดยตลอดผมเห็นด้วยกับคุณผู้ชายนะครับว่า ศาสนาส่วนใหญ่นั้น เป็นสิ่งงมงายและเป็นสิ่งมดเท็จแต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับอิสลามนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์อยู่บนฮักสัจธรรมความจริง และถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์แล้วนั้นถ้าคุณได้นำคัมภีร์ของศาสนาต่างๆมาเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์ดูแล้วผมก็เห็นด้วยกับคุณว่าคัมภีร์ของศาสนาส่วนใหญ่นั้นจะสอบตกกันแต่ถ้าคุณได้นำวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาเปรียบเทียบดูกับกุรอานแล้วคุณก็จะพบได้ว่าไม่มีแม้แต่โองการเดียวในกุรอานอันทรงเกียรตินี้ที่จะไปค้านกับวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นจริงมีโองการต่างๆอยู่มากกว่า หกพัน โองการในคัมภีร์อัลกุรอานอันทรงเกียรตินี้ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพัน โองการที่ได้พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ และและมีข้อเท็จจริงมากมายทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ถูกกล่าวเอาไว้ในกุรอานเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วซึ่งได้ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ สามสิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ ปีที่แล้ว หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว สามร้อย ปีที่แล้วที่นี้ใครกันที่สามารถบอกเราให้รู้ได้ว่าเป็นไปได้อย่างไรที่กุรอานอันทรงเกียรตินี้ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้เอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วในเรื่องชีววิทยาสัตววิทยาสมุทรศาสตร์การเจริญเติบโตของตัวอ่อนทารกด้านการแพทย์อุทกวิทยาซึ่งเราเพิ่งจะได้รู้กันเมื่อไม่นานมานี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเกี่ยวกับวัฏจักรน้ำและก็ได้รู้ว่า ทุกสิ่งที่มีชีวิตนั้นถูกสร้างมาจากน้ำได้รู้ถึงการสร้างจักรวาลบิ๊กแบงและสิ่งต่างๆอีกเป็นร้อยๆซึ่งวิทยาศาสตร์เพิ่งจะได้รู้กันมาเมื่อไม่นานมานี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเมื่อสามร้อยปีที่แล้วแต่กุรอานได้กล่าวเอาไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วและคุณจะอธิบายตรงนี้อย่างไรกันล่ะครับ จากโองการต่างๆมากกว่า หกพัน โองการของกุรอานอันทรงเกียรติมีมากกว่าพันโองการที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้และไม่มีแม้แต่โองการเดียวจากอัลกุรอานอันทรงเกียรตินี้ที่จะไปขัดกับวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นจริง ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้นำกุรอานไปเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ดูอัลฮัมดุลิลละห์กุรอานนั้นก็มีความเหนือชั้นมากกว่ามาก และวิทยาศาสตร์นั้นก็กำลังพัฒนาอยู่ต่อไปซึ่งคุณก็ได้พูดถูกต้องแล้ว และหลายสิ่งหลายอย่างที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้ซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ได้ยืนยันในสิ่งดังกล่าวแต่มันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่ผิด อินชาอัลลอฮ์ในอนาคตอันใกล้นี้วิทยาศาสตร์ก็จะยืนยันสิ่งดังกล่าวนั้นดังนั้นแล้วกุรอานนั้นจึงมีความเหนือชั้นมากกว่าวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก แต่ผมเห็นด้วยเลยว่าถ้าคุณได้เปรียบเทียบกับคัมภีร์ของศาสนาอื่นๆดูแล้ว คัมภีร์อื่นๆทั้งหมด นอกจากกุรอานก็จะสอบไม่ผ่านกันดังนั้นแล้วอิสลาม คือศาสนาที่ตั้งอยู่บนความจริง กุรอานนั้นไม่ใช่ตำราของ S C I E N C E นั่นก็คือวิทยาศาสตร์แต่มันคือตำราของ S I G N S มันคือตำราของอายาต นั่นก็คือคำสอนและข้อเตือนใจต่างๆมีมากกว่า หกพัน อายาตที่เป็นคำสอนและข้อเตือนใจและมีมากกว่า หนึ่งพัน โองการ ที่ได้พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ มาถึงในส่วนสุดท้ายของคำถาม ที่ว่าทำไมจึงมีเด็กเป็นล้านๆคนบนโลกนี้ที่ตายเนื่องจากความหิวโหย ทำไมจึงมีความทุกข์ระทมบนโลกนี้ด้วย ทำไมจึงมีผู้คนที่ไร้บ้านอยู่อาศัยทำไมผู้คนจึงอยู่ในความเจ็บปวดและความทุกข์คำตอบต่อคำถามนี้ก็คือว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในกุรอานสุเราะห์มุลก์บทที่หกสิบเจ็ดโองการที่สอง
الذي خلق الموت والحياة.
เพราะผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็น เพื่อจะทดสอบพวกเจ้าว่าผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่งดังนั้นแล้วชีวิตในโลกนี้จึงเป็นบททดสอบสำหรับชีวิตในโลกหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมนุษย์มาให้อยู่บนหน้าโลกนี้ได้ส่งพวกเรามาเพื่อทดสอบเพื่อชีวิตในโลกหน้าและอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์บะกะเราะห์บทที่สองโองการที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และแน่นอน เราจะทดสอบพวกเจ้า ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากความกลัว และความหิว และด้วยความสูญเสีย อย่างใดอย่างหนึ่ง จากทรัพย์สมบัติ ชีวิต และพืชผล และเจ้าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเถิด นั่นก็หมายความว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะถูกทดสอบด้วยกับความกลัว และความหิวด้วยกับความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างจากทรัพย์สมบัติชีวิต และพืชผลแต่ให้แจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนทั้งหลายเหมือนที่ผมได้กล่าวไปชีวิตในโลกนี้นั้นมันคือบททดสอบสำหรับโลกหน้าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบมนุษย์แต่ละคน หลากหลายแบบกันออกไป อัลลอฮฺจะไม่ทดสอบแบบเดียวกันข้อสอบนั้นมันก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่โดยตลอดทุกปีดังนั้นแล้วอัลลอฮ์จึงทดสอบมนุษย์ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไปบางคนก็ทดสอบด้วยกับทรัพย์สินบางคนก็ด้วยสุขภาพ บางคนก็ด้วยกับความยากจน บางคนก็ด้วยกับโรคภัยไข้เจ็บดังนั้นแล้วอัลลอฮ์กำลังทดสอบบุคคลเหล่านี้อยู่ด้วยกับความหิวโหยด้วยกับความกลัวด้วยกับความเจ็บปวดแล้วพวกเขายังจะมีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์อยู่อีกหรือไม่มีบางคนที่ลูกของเขานั้นเกิดมาพิการเด็กนั้นมะซูมพวกเขาไร้บาปไม่มีความผิดอะไร แต่มันก็เป็นบททดสอบสำหรับพ่อแม่ดังนั้นแล้วอัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์แต่ละคนด้วยกับรูปแบบที่แตกต่างกันไป และมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไรคุณจะตำหนิต่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่คุณจะรู้สึกโกรธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่คุณจะกล่าวว่าโอเคอามันนาซอดดักนาฉันขอยอมรับมันนี่คือบททดสอบอัลลอฮ์ทดสอบแต่ละคนด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันไป ไม่มีกล่าวเอาไว้ตรงไหนเลยว่าผู้ที่ได้รับความทุกข์เจ็บปวดในโลกนี้แล้วจะต้องไปตกนรกไม่ได้มีกล่าวเอาไว้ตรงไหนเลยว่าคนที่ยากจนนั้นจะถือว่า สอบไม่ผ่านแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นการง่ายกว่าที่คนยากจนนั้นจะได้เข้าสวรรค์มากกว่าคนร่ำรวย อัลลอฮ์กำลังทดสอบอยู่ ถ้าเรามีความซอบัรถ้าเรามีความอดทนถ้าเรามีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะได้รับความสำเร็จในโลกหน้าดังนั้นแล้วเนื่องจากว่า สิ่งดังกล่าวนี้เป็นบททดสอบ ผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าก็จะไม่สามารถเข้าใจได้เพราะว่าเขาไม่เชื่อในผู้สร้างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สำหรับผู้ศรัทธามุมินเขาก็จะตระหนักได้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราบนโลกนี้ถือเป็นบททดสอบสำหรับชีวิตในโลกหน้าและเรามาอยู่ที่นี่กันเพื่อที่จะสอบผ่านไปให้ได้ดังนั้นแล้วตามที่ได้กล่าวมานี้นั้นถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ถ้าคุณได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเชื่อฟังในสิ่งที่ได้ถูกกล่าวเอาไว้ในกุรอานอันทรงเกียรติและหะดีษที่เชื่อถือได้แล้วอินชาอัลลอฮ์คุณก็จะได้รับความสำเร็จในโลกนี้